อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลยอ่าครับผมครับสวัสดีครับผม KUNMAN เกม Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Project Zomboid นะครับผมเอ้ยก็สำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว Survivor เอาชีวิตรอดนะครับผมเฮ้ยแต่ว่าที่จริงนี่เป็นเกมโคตรเก่าเลยนะก็คือผมซื้อดองมาเป็นปีครับผมโอ้โหก็ได้ว่าตอนนั้นลองเล่นนะครับผมเล่นโคตรยากครับผมสำหรับเกมนี้มันมีความสมจริงมากๆนะครับผมก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนี่อะไรจะสมจริงไปหมดครับผมแต่ว่าตอนนี้ตัวเกมเขาได้มีการอัปเดตใหม่นะครับผมแล้วก็กราฟิกสวยงามมากขึ้นนะครับผมมันทำให้ตัวเกมน่าเล่นมากขึ้นนะฮะเอ้ยก็เลยตัดสินใจนะครับผมที่จะมาลองเล่นเกมนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเอ้ยมามาลองดูกันสักตั้งครับผมมาก่อนอื่นนะครับผมกดที่เริ่มเล่นคนเดียวกันเลยปั๊บนี่ตัวเกมมีภาษาไทยด้วยนะครับผมมาสมัยก่อนมันไม่มีแบบนี้นะฮะเอ้ยทำให้ตัวเกมนะครับผมเล่นง่ายมากขึ้นเยอะเลยอ่าเดี๋ยวก่อนนะผมจะเอาแบบหายนะเลยดีปะ <laughs> เขาบอกว่าเกมนี้นะครับผมขนาดแบบเอาตัวรอดนี่ก็ยากที่สุดแล้วนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมเออผมว่าแนะนำนะครับผมเอาแบบผ่อนคลายนี้น่าจะดีที่สุดนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมจะเล่นแบบปรับแต่งเองนะครับผมโอเคไปที่ปรับแต่งเองปั๊บนี่ก็คือในการเล่นครั้งนี้นะครับผมผมจะเล่นแบบมีจุดมุ่งหมายนิดนึงนะครับผมก็คือเราจะกำจัดซอมบี้ให้หมดทั้งเมืองเลยเฮ้ยแต่ว่าซอมบี้ในเมืองนี้นะครับผมมันไม่ได้ว่ามีแค่ร้อยตัวสองร้อยตัวสามร้อยตัวนะครับผมมันจะมีเท่ากับจำนวนประชากรที่อาศัยอยู่ในเมืองแห่งนั้นเลยนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นพันตัวครับผมโอ้โหโคตรเยอะแล้วครับผมโอเคแล้วผมจะเลือกแผนที่ไหนดีวะเนี่ยในตัวเกมก็จะมีให้เลือกอยู่ที่ประมาณสี่แผนที่นะครับผมแล้วผมก็ไม่รู้รายละเอียดของแผนที่เลยนะว่าแผนที่ไหนมันมีความน่าเล่นมากกว่ากันนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ Riverside Riverside ก็แปลว่ามันต้องอยู่ติดริมน้ำสินะถ้ามันอยู่ติดริมน้ำก็แปลว่าเราสร้างบ้านริมน้ำได้แล้วก็ตกปลาได้เฮ้ยน่าสนใจนะเนี่ยเฮ้ยผมจะเอาอันไหนดีวะอันนี้ผมเลือกไม่ถูกจริงๆว่ะเอ้ยหรือว่าเจ้าเมืองนี้ดีครับผมเขาบอกว่าเมืองนี้นะครับผมมันเป็นเมืองที่เติบโตมากับเหล่าบรรดาทหารนะครับผมมีทหารก็แปลว่าต้องมีอาวุธปืนเยอะสินะเอ๊ะมันเกี่ยวกันปะวะเอ้ยถ้าใครพอจะมีความรู้เกี่ยวกับเกมนี้นะครับผมหรือว่ารู้ว่าเมืองไหนมีของเยอะหรือว่ามีความน่าเล่นมากกว่ากันสามารถที่จะคอมเมนต์ได้เลยใต้คลิปนะคะแล้วถ้าหากว่าผมคิดว่ามันน่าเล่นจริงๆแล้วก็ผมจะพิจารณานะครับผมเลือกเมืองนั้นละกันแต่ว่าตอนนี้นะครับผมผมขอเอาเป็น Riverside ก่อนละกันนะครับผมอ่าเริ่มแรกนะฮะโอเคกดต่อไปเลยอ่าในการเล่นครั้งนี้นะครับผมผมจะเล่นแบบการตั้งค่าเองนะครับผมแต่ว่าผมจะไม่ปรับอย่างอื่นเลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นปกตินะฮะอันนี้ก็ปกติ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 ครับผมเอ้ยอันนี้ไม่ปกติสิเพราะว่าผมจะเล่นแบบฆ่าล้างซอมบี้ให้หมดเมืองใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องปรับตรงนี้ให้เป็นศูนย์เว้ยนี่อัตราการเกิดของซอมบี้ครับผมไม่มีกดเป็นศูนย์เลยแล้วก็จำนวนชั่วโมงที่ซอมบี้จะเกิดใหม่นะครับผมในพื้นที่ที่ยังไม่เคยเห็นนะครับผมอ่ากดเป็นศูนย์แล้วก็จำนวนชั่วโมงที่ซอมบี้จะเกิดใหม่ครับผมอันนี้ก็ต้องปรับเป็นศูนย์นะครับผมอ่าในส่วนอื่นผมก็จะปรับแบบปกติหมดเลยนะครับผมผมก็คือในการเล่นครั้งนี้นะฮะผมต้องการที่จะฆ่าล้างซอมบี้ให้หมดทั้งเมืองนะครับผมเรียกได้ว่าข้าคือผู้พิชิตเฮ้ยอะไรประมาณนี้นะฮะอ่าเสร็จแล้วก็กดต่อไปเลยปั๊บในส่วนนี้นะครับผมก็จะเป็นการเลือกอาชีพของตัวละครนะครับผมคุณลักษณะต่างๆของตัวละครนะครับผมนี่มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับผมเฮ้ยผมอยากจะบอกว่าตัวหนังสือในเกมนี้โคตรเล็กนะฮะ ผมมองแทบไม่เห็นเลยนะครับผมคือถ้าหากว่าผมอ่านอะไรผิดไปแล้วก็ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมคือไม่นึกเลยว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้จนได้นะครับผมคือมองไม่เห็นตัวหนังสือครับผมสายตายาวแค่มองใกล้ๆมองไม่เห็นมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกันดีกว่าครับผมนี่มาเฮ้ยบวกการวิ่งบวกขวานครับผมบวกความแข็งแกร่งแล้วก็บวกพละกำลังนี่ครับผมมันจะขึ้นตรงนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจสีปั๊บเฮ้ยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผมรู้สึกว่านี่การบรรจุกระสุนปืนนะครับผมจะเร็วมากๆเลยแล้วก็การเล็งนะครับผมความคล่องแคล่วสูงนะครับผมความแข็งแรงโอ้โหแล้วก็พละกำลังเยอะด้วยนะแต่ว่ามันจะมีแต้มติดลบนะฮะก็คือในเกมนี้ถ้าหากว่าแต้มติดลบนะครับผมมันจะไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ข้อเสียลงไปเว้ยคนเราต้องมีข้อดีและข้อเสียอ่าไอ้พวกสีเขียวนี่คือข้อดีต่างๆนะครับผมมันจะเป็นแต้มบวกครับผมอย่างเช่นอ่ากระเพาะหนากระเพาะหนานี่ก็คือแบบหิวช้าอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าเราใส่เข้าไปปั๊บนะถ้าเราแอดเข้าไปนะฮะปุ๊บนี่แต้มมันจะติดลบหนักเลยใช่ไหมเอ้ยเพราะฉะนั้นเราต้องเอาออกครับผม ปั๊บ ตัวเกมมันจะไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ข้อเสียไปอ่าสักบวกสี่แล้วกันเอาเป็นขี้เซาดีปะนอนขี้เซาอะไรประมาณเนี้ยปุ๊บอ่าเพิ่มไปปั๊บนี่ทีนี้เราก็สามารถที่จะไปต่อได้นะครับผมเราก็เลือกเลยครับผมว่าเราจะเลือกเป็นอาชีพไหนนะครับผมอ่าแต่ว่าทุกอาชีพนะครับผมมันก็จะมีข้อเสียข้อดีที่แตกต่างกันไปนะครับผมแต่สำหรับผมนั่นเฮ้ยอันนี้น่าสนใจว่าทหารผ่านศึกทหารผ่านศึกครับผมโคตรจะแข็งแกร่งนี่ดูสิการบรรจุกระสุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหการเล่นก็เก่งนะฮะความแข็งแกร่งก็มาพละกำลังก็มาแล้วก็มีค่าความไม่เกรงกลัวด้วยนะแต่ว่าขี้เซาไปหน่อยนะอืออันนี้คือค่าด้านลบนะครับผมเราเอาอันนี้ออกได้ไหม เอาอันนี้ออกปุ๊บมันก็จะเป็นติดลบแปดนะฮะมันจะไปต่อไม่ได้เฮ้ยขี้เซาเหรอเอาเป็นสายตาสั้นดีไหมอ่านช้าเหรอ อ่านช้านี่ก็ไม่ดีนะครับผมมันจะทำให้เราแบบเรียนรู้ได้ช้านะครับผมเวลาเราอ่านหนังสือความรู้ต่างๆนะครับผมเฮ้ยให้ตายเถอะไอ้นู่นก็ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีสิงอมควันเหรอสิงอมควันนี่คือเราต้องดูดบุหรี่ตลอดเวลานะครับผมในเกมนี้ซึ่งบุหรี่ในเกมนี้นะครับผมหายากยิ่งกว่าทองคำอีกครับผม <laughs> โอ้จะบอกให้หรือจะเพิ่มความโชคร้ายเข้าไปดีความโชคร้ายเหรอครับผมเฮ้ยแต่ว่าความโชคร้ายในเกมนี้ก็ไม่ดีนะครับผมเพราะว่าบางทีเราอาจจะเดินไปสะดุดไอ้นู่นสะดุดไอ้นี่นะครับผมทำให้ซอมบี้แบบได้ยินเสียงเราก็เป็นได้นะบางทีไปเหยียบกระจกปุ๊บขาเลือดออกซะงั้นครับผมเป็นแผลบาดทะยักตายหายเกมนี้โอ้ละเอียดเกินหรือว่าจะเป็นแบบกระหายน้ำมากดีวะอืมกระหายน้ำมากใส่เข้าไปปุ๊บหรือบวกสองก็ต้องใส่ข้อเสียไปอีกสองใช่ไหม ซุ่มซ่ามเออซุ่มซ่ามนี่ไม่ดีนะ ซุ่มซ่ามนี่ไม่ดีครับผมซุ่มซ่ามนี่ก็อาจจะทำให้เราบาดเจ็บง่ายนะครับผมอ่านช้านี่ไม่ดีว่ะเฮ้ยผมว่านะฮะผมแต่งเองเลยดีกว่าว่ะเออเฮ้ยไม่เป็นหรอกครับผมอาชงอาชีพพวกนี้เอาเป็นแบบนี่ครับคนว่างงานดีกว่า <laughs> ง่ายดีครับผมแล้วเราก็ใส่บนนิสัยเข้าไปเองนะฮะอ่าอันนี้เอาออกก่อนปุ๊บอันนี้เอาออก โอเคครับผมเริ่มต้นที่แปดนะครับผมแต้มของเราอ่าเราเป็นคนว่างงานนะครับผมที่ไม่มีอะไรสักอย่างนะครับผมสิ่งที่ผมต้องการนะครับผมนั่นก็คือความว่องไวนี่จะทำให้เราสามารถที่จะค้นของในตู้ในกระเป๋าแล้วก็จัดของในกระเป๋าได้ว่องไวมากขึ้นนะครับผมอ่าอันนี้สำคัญจัดไปฮะเสียไปแล้วครับผมสองแต้มครับผมทีนี้ก็เหลือหกแต้มนะครับผมแล้วก็อ่านไวอ่าปึ๊บอ่านไวก็จะทำให้เราแบบเรียนรู้สิ่งต่างๆได้เร็วมากขึ้นนะครับผมเวลาเราอ่านหนังสือนะฮะทีนี้เราก็จะเหลือแค่สี่แต้มนะครับผมอื เอาความแข็งแกร่งดีมากหรือว่าเอาเป็นนักปฐมพยาบาล เฮ้ยอันนี้ก็สำคัญนะเว้ยแต่ว่าเราไม่มีความแข็งแกร่งเลยเหรอ เออผมอยากได้ความกล้าหาญนะครับผมความกล้าหาญมันจะทำให้เราแบบไม่กลัวซอมบี้นะฮะไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดนะเอาปฐมพยาบาลแล้วกัน อ่ะ อ่าแต้มสู่แล้วนะครับผมไปต่อได้แล้วนะแต่ว่ามันยังไม่พอผมอยากได้ความแข็งแกร่งอ่ะแต่ว่าความแข็งแกร่งมันอือมันลบสิบไปนะ มันต้องแลกกับอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับผมที่เป็นข้อเสียเอาความกล้าหาญแล้วกันเข้าไปปั๊บอ่าแล้วมันก็จะติดลบอยู่ที่สี่นะครับผมแล้วเราก็ต้องเอาข้อเสียใส่เข้าไปนะฮะในตัวเฮ้ยแต่ผมอยากได้ความแข็งแกร่งว่ะเคแต่มันจะต้องแลกกับข้อเสียหลายอย่างมากๆเลยนะหุยแต่อันนี้ก็แข็งแรงแบบจัดๆเลยอ่ะ เออเอาไงดีวะ อ่ะลองใส่เข้าไปก่อนแล้วกันปุ๊บสิบสี่ครับผมติดลบสิบสี่ฮะเอาละครับผมแล้วคราวนี้ผมจะเอาไงดีวะ <laughs> เอาเป็นกระหายน้ำมากดีปะเออกระหายน้ำมากแต่ว่าในเริ่มต้นเกมนะครับผมในเกมมันจะมีน้ำกินอยู่ช่วงแรกนะครับผมแต่ว่าช่วงหลังๆนี่รู้สึกว่าน้ำไฟมันจะเริ่มตัดใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดถ้าเรากระหายน้ำในช่วงแรกผมว่าเราน่าจะพอตั้งตัวได้นะในช่วงหลังอ่ะเอากระหายน้ำเข้าปุ๊บทีนี้ก็จะเหลือแค่ลบแปดนะครับผมสิงอมควันเหรอสิงอมควันนี่ต้องหาบุหรี่ดูดนะเนี่ยคือถ้าไม่มีบุหรี่ดูดนะครับผมมันจะเครียดนะครับผมเกมนี้มันจะเครียดจัดเลยฮะเอาเว้ยอมควันก็อมควันครับผมอ่ะสิงอมควันเพิ่มเข้าไปเหลือลบสี่ครับผมหิวง่ายเหรอ หิวง่ายเหรอเออเอาหิวง่ายหิวง่ายก็ อ่ะหิวง่ายถ้าหากว่าเราเอาความไม่เป็นระเบียบเข้านะครับผมมันจะไปขัดกับตรงนี้เว้ยความว่องไวซึ่งเพื่ออะไรล่ะครับผมเออมันจะไปขัดกันนะครับผมเอานี่แล้วกันครับผมหิวง่ายก็เราเป็นคนแข็งแรงนี่หว่าใช่ไหมเราเป็นผู้แข็งแกร่งเราต้องกินข้าวเยอะเว้ยเออมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับผมอ่ะเพิ่มไปศูนย์แล้วครับผมนี่แล้วเราก็สามารถที่จะ save ค่าต่างๆได้ตรงนี้นะฮะเขียนว่า KUNMAN ละกันปุ๊บเวลาเราตายนะครับผมจะได้ใช้ค่านี้ต่อนะฮะโอเคจะได้ไม่ต้องมานั่งจัดค่าใหม่นะอ่ะแล้วนี่ก็คือค่าต่างๆที่ผมเซตเอาไว้สำหรับตัวผมนะครับผมนี่มันก็จะมีความหิวกระหายน้ำมากเป็นพิเศษนะครับผมแล้วก็เป็นสิ่งอมควันก็คือถ้าหากว่าขาดบุหรี่เมื่อไหร่ก็จะเกิดความเครียดนะครับผมแล้วก็หิวง่ายนะครับผมแล้วก็ความว่องไวในการจัดของต่างๆในกระเป๋าครับผมอ่านเร็วนะครับผมอ่านเร็วนี่ก็จะอ่านพวกหนังสือความรู้อ่านนิตยสารต่างๆนะครับผมได้รวดเร็วแล้วก็มีความกล้าหาญนะครับผมที่กันว่าไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดๆนะครับผมไม่ตกใจง่ายด้วยปฐมพยาบาลโอ้โหแล้วก็ความแข็งแกร่งเรียกได้ว่าพร้อมปะทะเลยฮะงานนี้มาเมื่อเราตั้งค่าตัวเราเสร็จเรียบร้อยก็กดต่อไปเลยฮะชแวบนี่เราสามารถที่จะไปต่อได้นะครับผมแล้วก็ทำการสร้างตัวละครเลยตรงนี้เราก็สามารถที่จะสร้างตัวละครได้นะครับผมทั้งหญิงและก็ชายนะฮะแบบนี้ปั๊บแล้วก็เลือกสีผิวได้ด้วยแล้วก็เลือกทรงผมต่างๆนะครับผมนี่ตรงนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผมถ้าหากว่าเราต้องการที่จะได้ตัวละครที่เราถูกใจนะครับเสื้อผ้าต่างๆครับผมนี่ใส่หมวกครับผมโอเคแล้วก็แว่นตาก็มานี่ฮะ แต่งไปเลยตรงนี้อ่ะแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะครับผม อ่าและนี่ก็คือ character ที่ผมได้ออกแบบขึ้นมานะครับผมนี่วัยรุ่นทำอุปกรณ์นะครับผมเป็นเพศชายนะครับผมสีผิวออกแทนๆนิดนึงนะครับผมแล้วก็หมวกไม่ใส่เสื้อผ้าไม่ใส่แว่นตาไม่ใส่ไม่ใส่อะไรทั้งนั้นครับผมมีแต่กางเกงยีนกับรองเท้านะครับผมเรียกได้ว่าเราคือผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวนะครับผมในเมืองแห่งนี้นะฮะถามว่ารอดมาได้ไงเออก็ไม่มีเลยมากครับผมก็ คนอื่นเขาออกไปทำมาหากินกันผมนอนทั้งวันครับผมคนอื่นเขากลายเป็นซอมบี้แต่ว่าผมรอดเฮ้ยในเมื่อเสร็จแล้วแล้วกดเล่นเกมเลยครับผมกดลุยเลยเวฟ มันเป็นเวลาช่วงสุดท้ายหมดหวังที่จะรอดนี่คือความตายของคุณ อ่าโอเคครับผมพร้อมลุยครับผมเฮ้ยนี่มาเกิดบ้านใครวะเนี่ยเอ้ยสงสัยจะเป็นบ้านเราอ่ะนี่ไงมันมีกุญแจบ้านของวัยรุ่นทำอุปกรณ์อยู่ด้วยนะครับผมเฮ้ยมาแล้วก็ต้องหาอาหารก่อนเลยฮะเกรึบเอ้ยน้ำส้มเก็บมาเอ้ยอันนี้กินได้เลยปะเนี่ยเฮ้ยอันนี้กินได้เลยครับผมอ่าเก็บมาอันนี้สดกระหล่ำปีกินได้เลยเก็บมาก่อน <laughs> เก็บแม่งทุกสิ่งทุกอย่างเฮ้ยยังไงก็ขอที่เปิดขวดก่อนแล้วกันนะครับผมสำคัญมากในเกมนี้นะเดี๋ยวกันนะปึ๊บช้อนที่เปิดขวดเดี๋ยวกันนะปึ๊บเฮ้ยผมเห็นแวบๆที่เปิดขวดที่เปิดขวดเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆที่เปิดขวดอยู่ไหนเอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้นี่ไงที่เปิดกระป๋องสำคัญมากครับผมเกมนี้แล้วก็อะไรเนี่ยเฮ้ยกระทะกระทะเอามาครับผมเฮ้ยอันนี้เป็นเครื่องนวดแป้งใช่ไหมเนี่ยเอาไว้ทุบหัวซอมบี้ได้นะเนี่ยแล้วก็อันนี้ครีมจับอืมครีมจับนี่ไม่เอาดีกว่าโอเคปึ๊บไหนมีอะไรบ้างปึ๊บเฮ้ยอาหารกระป๋องผมเห็นอาหารกระป๋องครับผมปึ๊บอ่าเราคลิกตรงนี้ได้ปะอ่าปึ๊บอ๋อนี่คลิกได้อาหารกระป๋อง ปลาซาดินกระป๋องก็ผมเก็บมาครับผมนี่เฮ้ยอาหารสุนัขไม่เอาครับผมนี่ถ้ากินไปแล้วปุ๊บมันจะทำให้แบบเราจิตเสื่อมนะครับผมอาหารสุนัขไม่ดีปึ๊บอ่ะเก็บมาก่อนโอเคครับผมแล้วก็ปึ๊บอะไรกาแฟกาแฟเนี่ยอ่ะจัดไปครับผมกินได้แบบกระชุ่มกระชวยนะอ่าโอเคครับผมห้องครัวเรามีแค่นี้นะ ไหนดูซิห้องน้ำปั๊บเฮ้ยนี่ห้องนอนเราเฮ้ยเวลาปิดผ้าม่านก่อนเลยครับผมอ่าปิดผ้าม่านเฮ้ยเดี๋ยวซอมบี้เห็นนะครับผมอ่าในนี้มีกางเกงยีนก็น่าจะเป็นกางเกงยีนแบบที่เราใส่นะครับผมแบบเดียวกันนะครับผมมีการป้องกันการกัดนะครับผมอยู่ที่สิบนะฮะเท่ากันปะวะอ๋อเท่ากันเท่ากันครับผมอ๋อเป็นแบบเดียวกันครับผมกางเกงยีนแบบเดียวกันเลยโอเคงั้นไม่เอาฮะปึ๊บอ่าปิดประตูก่อนแชวบแล้วก็ห้องน้ำ เดี๋ยวดูซิอ่ายาแก้ปวดเก็บมาก่อนสบู่นี่ก็เอามาด้วยนะครับผมพลาสเตอร์ปิดแผลผ้าพันแผลน้ำยาฉีดผมไม่เอานะฮะโอเค ปึ๊บปิดประตูก่อนนี่ไหนเฮ้ยอันนี้เป็นหนังสือครับผมหนังสือพิมพ์หยิบมาหนึ่งอันได้ไหมอ่ะหยิบมาครึ่งหนึ่ง อันนี้เป็นวิดีโอเทปนะครับผมอ่าไม่เอาดีกว่าโอเคครับผมแล้วก็มีทีวีสีด้วยนะให้ผมปิดผ้าม่านก่อนเพราะว่าผมอาจจะต้องอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยการปิดผ้าม่านมันทำให้เราแบบเฮ้ยหลบจากพวกซอมบี้ได้นะฮะอ่ะปิดก่อนชแวบนี่ปิดก่อน อ่าปิดให้หมดชแวบเฮ้ยไหนดูซิมีหน้าต่างตัวไหนอีก อ่าในห้องน้ำมีหน้าต่างหรือเปล่าปั๊บ อย่าลืมปิดผ้าม่านด้วยนะจ๊ะปิดผ้าม่านปึ๊บเรียบร้อยเฮ้ยมันมีห้องนี้ที่เรายังไม่ได้ค้นนี่หว่าอ่าเปิดมาโอ้เป็นห้องทำงาน ไหนดูซิ มีอะไรบ้างในห้องทำงาน ไม่เห็นจะมีอะไร เฮ้ยโอเคครับผมไม่มีอะไรก็ ปิดไปฮะเฮ้ยตรงนี้มีผ้าม่านอย่าลืมปิดด้วยอ่าปิดผ้าม่านก่อนปุ๊บเราสามารถที่จะกดตัว เอ็ม ได้หรือเปล่าปุ๊บกดตัว เอ็ม อ๋อนี่ไงเป็นการเปิดแผนที่โอเค นี่เราอยู่ส่วนไหนของเมืองวะเนี่ยเออถ้าจำไม่ผิดนะครับผมผมเห็นในรูปตัวอย่างของแผนที่นะฮะด้านบนนี่น่าจะเป็นแม่น้ำใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราอาจจะมุ่งบนเว้ยเอ้ยขึ้นไปด้านบนก็ผมเพราะว่าผมอยากจะอยู่ริมแม่น้ำเฮ้ยจะได้แบบมีน้ำกินแบบจุกๆนะฮะเออแต่ว่าไม่มั่นใจเหมือนกันว่าในเกมนี้นะครับผมน้ำในเกมนี้มันจะกินได้หรือเปล่านะปึ๊บว่าแล้วก็มองด้วยสายตายาวๆ ปึ๊บโอ้โหซอมบี้สองตัว อ่าโอเคครับผม แล้วก็ค่อยๆกดเดินย่องๆแบบนี้นะครับผมเพราะว่าเราจะได้ค่าประสบการณ์ในการย่องด้วยนะครับผมเกมนี้คือถ้าเราทำอะไรเยอะๆนะฮะมันก็จะได้สิ่งนั้นนะครับผมอย่างเช่นเออย่องอะไร เฮ้ยมึงจะเอาแล้ววะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะขอถือไว้ก่อนกระทะกระทะกระทะอ่าปุ๊บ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 ถือด้วยมือหลักนี่มาเด้เห็นยัง เห็นยัง โอ้ยมันยังไม่เห็นเรามันจะไม่เห็นเราโอเคปลอดภัยปลอดภัยครับผมปีนรั้วกด E ใช่ไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมไม่เห็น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 หรอกอ่านี่ครับเข้าตรงห้องน้ำเนี่ยนะฮะ อ่างัดหน้าต่างไม่รู้บ้านใคร <laughs> เข้าไปก่อนใช่ไหมครับอ่าปิดหน้าต่างด้วยนะฮะอย่าลืมเฮ้ย ผมได้ยินเสียงซอมบี้อยู่ในบ้านว่ะ อ่ะโอเคปิดหน้าต่างเรียบร้อย อุ้ย ตัวเหี้ยอะไร อะไรอ๋อเจ็ดแค่ตกใจ <laughs> ซอมบี้อยู่นอกบ้าน ไม่เปิดให้หรอกไม่เปิดให้หรอกอ่ะปุ๊บแค่มีเสียงแบบ jump scare กับจุ่มบีด้วยนะครับผม อ่ะปุ๊บ ปิดไปเดโอเค หน้าบ้านก็มีเค หน้าบ้านมีอยู่ตัวหนึ่งใจเย็นนะลูกพี่ใจเย็นนะลูกพี่ต้องหมอบต้องหมอบครับผมต้องย่องต้องย่องต้องย่อง อ่ะไม่งั้นมันรู้ตัวครับผม มีหนังสือการ์ตูนหนังสือการ์ตูนนี่เอาไปนะครับผมสามารถที่จะแก้เบื่อได้นะครับผมเวลาเราเบื่อนะฮะ อ่าปุ๊บวิทยุ รีโมททีวีอุ้ยชิบหายแตกเข้ามาละแตกเข้ามาละแตกเข้ามาละ เฮ้ย เฮ้ยมันแตกเข้ามาแต่มันมึนๆเว้ยมันมึนๆมันไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนเพราะว่าประตูเราปิดอยู่ โอเคครับผมปลอดภัย อ่าตรงนี้เป็นห้องเก็บของนะฮะ เสื้อคลุมหนังเค ต้องเอาอ่ะให้เทปกาวนี่เก็บไว้ก่อนเสื้อคลุมหนังนี่ สวมใส่ไปเลยปั๊บ อ่าโอ้โห มาถึงก็เท่เลยแต่ว่าใส่ไปเรื่อยๆนะครับผมมันจะร้อนนะครับผมเกมนี้เพราะฉะนั้นต้องคอยดูเรื่องเกี่ยวกับอากาศอุณหภูมิด้วยนะครับผมเฮ้ยมันทุบแล้ววะมันทุบแล้วมันทุบแล้วไปมันทุบไปไปมันทุบไป น่ารำคาญเหมือนกันนะใครทุบวะ ใครทุบใครทุบเปิดมาเปิดมาเองใช่ไหม ฝั่งไหนวะเนี่ยฝั่งไหนมันทุบ อ๋ออ๋อนี่นี่มันทุบหน้าต่าง เฮ้ยตัวเนี้ย เอ้า ไปไหนแล้วอ่ะ มันมันพังหน้าต่างเข้ามาไม่ใช่เหรอเมื่อกี้นี้อ่ะปิดก่อนเท่ใส่เสื้อหนังก็เท่ดีเหมือนกันนะเนี่ยผมอ่ะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้น้องใจเย็นไอ้น้องเดี๋ยวพี่ไปแล้ว อ่าอันนี้อุ้ยอุ้ยแตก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 กำจัดก่อนกำจัดก่อน อ่าปุ๊บเวอร์ชันนี้ต้องหันหน้าให้ตรงครับผมไม่งั้น มันจะซวยโดนมันจะซวยโดนกัดมันจะซวยโดนกัด ล้มไปซะ อีดอก นี่ทุบ หัวแตกไปเด้ อ่าไหนดูซิ ปุ๊บขนศพซอมบี้มีอะไรบ้างโอ้โหอะไรเนี่ยเสื้อลายสกอตนะครับผมเฮ้ยแต่ว่ามันไม่เปื้อนเลือดนะครับผมไม่เปื้อนเลือดก็แปลว่าใส่ได้นะฮะอ่ะกดสวมใส่ไปเลย ชวบ นี่เป็นไงครับผมร้อนตายห่าแบบนี้เฮ้ยหิวน้ำ <laughs> หิวน้ำครับผมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไปหาน้ำกินก่อนเฮ้ยกินน้ำซุปได้ไหมอ่าปุ๊บกดดื่มน้ำก่อนจุ๊บๆอ่าเยี่ยมเนี่ยแหละครับผมดีนะครับผมที่ในช่วงแรกในเกมนี้มันจะมีน้ำให้เรากินนะฮะ เดี๋ยวก่อน ผมว่า มันมีอะไรอยู่ห้องนี้แน่ๆครับผม เฮ้ยอย่าไปเคาะเดอย่าไปเคาะเด เสียงอะไรอะเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะอันนี้เสื้ออันนี้เสื้อขนสัตว์มีลายเหรอวะเสื้อขนสัตว์มีลายไม่เอาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรคุณผู้หญิง อย่าเข้ามาอ่ะล้มละล้มละล้มแล้วต้องซ้ำ เฮียเรียบร้อยครับผม อ่าปากกาเฮ้ยกำไรเงินถุงเท้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันเข้ามาเต็มเลยมันเข้ามาเต็มเลยตรงไหนตรงไหนเฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น ปิดประตูปิดประตู เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมจะค้นศพคุณผู้หญิงก่อน <laughs> อ่ามีอะไรบ้างวะเสื้อยืด กำไรเงินครับผมกางเกงในไม่เอานะครับผมปากกาเคจอห์นวิกอะเฮ้ย อืมเดี๋ยวก่อน อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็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 น ผมจะไปค้นตรงนี้เลยอ่ะมีอะไรบ้างนิตยสารเอาฮะ หนังสือพิมพ์ปุ๊บโทรศัพท์ไม่เอาโอเคไปไปอุ้ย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 รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วอย่า jump scare มากโอเคผมไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมไปแล้วครับเฮ้ยห้องนี้ห้องครัว ห้องครัว โอเคมันเอากันใหญ่เลยว่ะชามไม่เอาครับผมชามไม่เอาข้างในแตกละเฮ้ยของสด อ่ะ กินมะเขือมะเขือ เฮ้ยผมว่า มันเข้ามาแล้วว่ะ มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วแต่ว่ามันติดอยู่ในห้องนี้ฮะเมื่อกี้ผมเห็นมีดผมเห็นมีด อ่าปั๊บต้องเร็วต้องเร็วต้องเร็วอาหารกระป๋องเก็บมาก่อน ปึ๊บปึ๊บอาหารหมาไม่เอานะฮะอันฝรั่งเอาครับผม อ่าปึ๊บมีดมีดอ่ามีดอยู่ไหนเอามีดพกมา อ่าโอเคครับผมไหน กระทะกระทะเอามาครับผมโอเคเอาแม่งหมดทุกอย่างขนมนมเนยอ๋อโอ้โหแล้วตัวหนังสือมันเล็กมากผมมองไม่ค่อยเห็นครับผม <laughs> เฮ้ให้ตายเถอะอ่าอะไรเนี่ย อ่ะขนมอบกรอบโอเคครับผม ยังไม่ต้องเอาไปเยอะนะครับผมเพราะว่าตัวเรายังไม่มีกระเป๋านะฮะเพราะว่าไม่งั้นมันจะหนักตัวนะฮะโอเคนี่มาปล้นข้างบ้านเสร็จปิดปุ๊บแล้วก็ อ่าทำการปีนหนีฮะ เฮ้ยกูไปแล้ว <laughs> กูไม่อยู่แล้วครับผมใช่ไหม ไปแล้วครับกลับบ้านดีกว่าเฮ้ยไปบ้านไหนต่อไอ้บ้านข้างๆตรงนู้นดีกว่า ไอ้นี่เนี่ยปุ๊บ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 อ้อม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  อ่าบ้านตรงนี้บ้านตรงนี้ปุ๊บเฮ้ยโอเคไอ้นี่มันกระโดดข้ามรั้วมา ไม่ได้แดกผมแล้วก็ผมเพราะว่าผมเป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำอุปกรณ์เฮ้ย อ่าใช่ครับ อ่านี่ต้องมองรอบๆด้วยนะฮะ ไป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 เฮ้ยเฮ้ยแต่งตัวแบบนี้มันเท่ดีว่ะแอบใส่เสื้อหนังแค่ ป้าดอย่างกับพระเอกหนังไทย อ่าเฮ้ยนี่เข้าทางห้องน้ำเหมือนเดิมครับผมอ่าส่วนมากห้องน้ำมันจะไม่ค่อยได้ล็อกนะฮะเกมนี้ <laughs> ใช่ไหมครับนี่เหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญอ่าอย่าลืมนะครับผมปิดหน้าต่างด้วยล่ะ แป๊บนี่ปิดหน้าต่างแล้วก็ปิดผ้าม่าน ปิดผ้าม่านเสร็จครับผมอ่าแล้วก็ปั๊บไหนดูตู้ยาสิมีอะไรบ้างนี่ไอ้พวกผ้าพันแผลยาเก็บไว้นะครับผมยาต้านเศร้า ยานอนหลับ ยาสีฟันไม่เอา <laughs> ผมไม่ชอบแปรงฟันวิตามินอ่ะโอเคครับผมตอนนี้รู้สึกว่าเราจะมีการอาหิวอาหารนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องเปิดกระป๋องกันนะฮะวันนี้เราจะกินอะไรดีครับผมอ่าเปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อยเอ้ยมันมืดมันมืด อ่าโอเคครับผมนั่งพักนิดนึงนะฮะเกมนี้เวลาเราเดินมากๆนะครับผมเราต้องทำการนั่งพักผ่อนด้วยนะครับผมไม่งั้นมันจะมีอาการเหนื่อยเกิดขึ้นนะครับผมนี่ครับเฮ้ยเฮ้ยนั่งพิงโถส้วมครับผมเฮ้ยให้ตายเถอะแล้วก็ปุ๊บอืมหิวใช่ไหม อ่าซุปกระป๋องครับผมว่าแล้วก็ทำการเปิดกระป๋องครับผมอ่าชะแวบ นี่ดีนะครับผมที่เราไม่ที่เปิดกระป๋องแต่ว่าผมไม่มั่นใจนะครับผมว่าที่เปิดกระป๋องเนี่ยมันจะใช้ได้นานหรือเปล่านะเออมันจะมีความเสียหายหรือเปล่าว่าแล้วก็กินซุปกระป๋องกันเลยครับอ่าดื่มเหรอดื่มทั้งหมดเลยฮะรออะไรอยู่เพราะเราเป็นสายหิวอยู่แล้วครับผม <laughs> เป็นคนหิวง่ายนะครับผมเป็นข้อเสียของเราเลย อ่าชะแวบ อ่ากินไปก่อนกินไปก่อนกินให้หมดโอเคครับผมเคลียร์เคลียร์เรื่องอาหารครับผมไปออกเดินทางต่ออ่าปุ๊บ ไหนทำการล้างตัวกันดีกว่ามั้งเพื่อความสะอาด อาบน้ำทำความสะอาดตัวเองก่อนครับผมเฮ้ยให้ตายเถอะอ่ะไปสู้กับซอมบี้มันนะครับผมมันต้องมีคราบลงคราบเลือดติดมาบ้างแหละผมว่าอ่าปุ๊บ ป้องกันการติดเชื้อนะครับผมโอ้โหล้างหน้าล้างตาก่อนโอเค เยี่ยม นี่อ่ะไป ปุ๊บจ๊ะเอ๋มีเจ้าของบ้านไหมไม่มีใช่ไหม อ่าหิวน้ำอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ยเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าหาน้ำให้กิน เฮ้ยรู้สึกว่าเมืองนี้นะครับผมมันจะมีพวกอุปกรณ์เยอะว่ะนี่ค้อนต้องเอานะเนี่ย เทปกาวเหรอเฮ้ยเอาค้อนไปก่อนเอาค้อนไปก่อน อ่าจำไว้ว่าบ้านนี้มีอุปกรณ์นะฮะพวกอุปกรณ์สร้างบ้านนะครับผมคือผมต้องการในส่วนของพวกขวานค้อนอ่าพวกไขควงอะไรพวกนี้ครับผมเป็นอุปกรณ์ขั้นพื้นฐานนะฮะนิตยสารเรามีแล้วนะครับผมไปห้องนี้เด้ นี่ไงล่ะไขควง อ่าเก็บมาก่อนครับผมรีโมททีวีนิตยสารไฟฟ้าเล่มที่สามอ่าเก็บมาก่อนครับผมชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เก็บมาก่อนผมว่ามันจะหนักตัวแล้วมั้งเนี่ย เออปึ๊บโอเคอยากจะได้กระเป๋าสักใบหนึ่ง อ่าตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีอะไรนะครับผมอ่าปุ๊บไหน ดูนี้สิเช็คให้หมดครับผมที่เปิดกระป๋องเหรออ่ามะเขือเทศกระป๋องอ่ะเก็บมา อ่าแล้วก็ดื่มน้ำก่อนนะครับผมกดดื่มปุ๊บ ที่จริงเราต้องหาขวดเปล่าด้วยนะเออในตัวเรามีขวดเปล่าหรือเปล่าไม่มีเหรอครับผมนี่เรากินน้ำส้มก่อนแล้วกัน อ่าเฮ้ยหนักตัวละ ตอนนี้ผมหนักตัวแล้วครับผม สวยแล้วครับผมโอเคอย่าโลภมากอย่าโลภมาก เพราะว่าในเมืองแห่งนี้นะครับผมมันจะมีอะไรอีกมากมายให้เราฟาร์มนะฮะอันนี้อ่าถือเป็นมือรองได้ไหมอ่าอ๋อนี่สามารถเหน็บได้ไว้อ่าเข็มขัดขวาปึ๊บนี่เป็นไงล่ะ อันนี้ แล้วกันมีมีดปาดเนยผมเห็นแบบอันนี้เหน็บไว้เข็มขัดซ้ายได้ไหม โอเคมาแบบซามูไร <laughs> นี่โอ้ยอย่างเท่เลย อ่ะโอเคครับผมที่นี่เคลียร์ฮะ อ่าให้บ้านนี้ก็ดูปลอดภัยดีนะแต่ว่าเราไปอยู่บ้านเราดีกว่าครับผม ปึ๊บอ่าตรงนี้มีอะไรมีปากกาปากกาไม่เอานะครับผมผมอยากได้กระเป๋าอ่ะ คือต้องหากระเป๋ากันเลยฮะตอนนี้ อ่าตอนนี้ร่างกายเราหนักมากโอเคครับผมเดี๋ยวผมกลับบ้านเอาของไปเก็บกันแล้วกัน อ่าปึ๊บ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 ย่อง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 ต้องย่องบ่อยๆนะครับผมอ่ามันจะทำให้เราเพิ่มค่าประสบการณ์ในการย่องนะฮะสวัสดีครับ อ่าเฮ้ยเพื่อนบ้านไปไหนหมด ที่นี่เป็นโคตรบ้านนอกคอกนาเลยวะซอมบี้ไม่ไม่ค่อยมีครับผมคือในเกมนี้นะครับผมพวกซอมบี้มันจะอยู่ในเมืองซะเยอะนะฮะ อ่านี่เนี่ยมันก็มีเป็นป่าปลายนะหรือว่าแผนที่ที่เราเลือกมันเป็นแบบคล้ายๆกับเป็นต่างจังหวัดแบบเป็นบ้านนอกวะ <laughs> เออ มันเลยแบบไม่ค่อยมีอะไรให้เราฟาร์มครับผมด้วยเลยบ้านเมืองก็น้อยนะฮะ อ่าปุ๊บอันนี้เป็นตู้หนังสือของเรานะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาหนังสือนะฮะอ่าพวกนิตยสารใส่ไว้ในนี้ก่อนละกัน อ่าตราบใดที่ผมยังไม่มีกระเป๋าผมจะยังไม่ออกเดินทางนะฮะในเกมนี้ โอเคอ่ามีเสื้อผ้า แล้วก็อาหารเดี๋ยวเราเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ ปึ๊บนี่เรามีห้องอุ๊ยไม่ใช่นี่หว่า ห้องครัวผมอยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้ห้องครัว อ่าห้องครัวอยู่นี่ครับผมไหนตู้เย็นทำงานอยู่เปล่า ตู้เย็นน่าจะทำงานอยู่นะครับผมเพราะว่าในช่วงแรกในเกมนี้มันยังมีไฟฟ้าใช้อยู่นะฮะเห็นไหมเราสามารถที่จะเปิดไฟฟ้าใช้ได้นะฮะคือมันจะมีช่วงเวลาเว้ยเออมันจะมีช่วงเวลาของการตัดไฟนะฮะ แล้วก็พวกอาหารสดพวกนี้นะฮะใส่ตู้เย็นไว้ก่อนปั๊บ นี่ปึ๊บ ย้ายสิ่งของได้รวดเร็วเห็นป้าบอกแล้วอากระทะนี่เก็บใส่ตู้เย็นได้ไหมกระทะ <laughs> ก็ก็ใส่ได้ดิ อ่ะกาแฟไอ้กาแฟนี่ติดตัวไว้ครับผมกระป๋องเปล่า กระป๋องเปล่าไว้ทำอะไรได้ป่าวะ กระป๋องเปล่าอย่าหาที่เก็บด้วยผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์ในภายหลังหรือเปล่าวะเก็บใส่ตู้เย็นให้หมดอ่ะ อาหารกาแฟ เก็บให้หมดค้อน อ่ะปึ๊บชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อ่ะผมเก็บใส่ตู้กับข้าวตรงนี้ไว้แล้วกันอ่านี่ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เก็บไว้ตรงนี้แล้วกันครับผมปึ๊บแล้วก็ที่เปิดกระป๋องนี่ต้องติดตัวไปนะฮะ อ่าผ้าพันแผลนี่ติดตัวไปอันนี้ติดตัวไป อ่ายาต้านเศร้าติดตัวไปครับผมเฮ้ยเราต้องหาบุหรี่ก่อนนี่หว่าใช่ไหม เอ้ยโหแค่เพราะเราเป็นคนที่ติดบุหรี่นะครับผมเห็นปะถ้าเราไม่ได้ดูดนะครับผมสักพักปุ๊บมันจะแบบหงุดหงิดเว้ยแล้วมันก็จะแบบเฮ้ยเรียกว่าวิตกกังวลนะฮะต้องหาบุหรี่ก่อนเฮ้ยชิบหายแล้วเกมนี้บุหรี่แม่งหายากด้วยเด้อ่ะขอจัดวางระบบนิดนึงนะครับผมโอ้โห เฮ้คือผมไม่ชอบอยู่อย่างเดียวนะครับผมคือไอเนี่ยในเกมเนี้ยไอไอตัวเนี้ยแม่งโคตรลุงลังเลยมันรกอะครับผม เออมันรกอะ เออปุ๊บไปเดี๋ยวผมไปหาบุหรี่กันแล้วหาบุหรี่ที่ไหนดูดวะเนี่ย ปุ๊บมันต้องมีบุหรี่ครับผมแต่บอกไว้ก่อนนะครับผมเฮ้ยดูดบุหรี่ไม่ดีนะครับผมมันจะเป็นโรคมะเร็งนะฮะแต่ว่า ตัวเราในเกมนี้มันต้องใช้บุหรี่ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ทุบซะมีบุหรี่ไหมน้อง เฮ้ยมาทีละตัวมาทีละตัว มาทีละตัวครับผมอยากเจอจอห์นวิกเปล่าอยากเจอจอห์นวิกเปล่าเอาปากกาทิ่มหัวนะเว้ย เออมาทีละคนเออใจเย็นใจเย็นใจเย็นผลักสิครับ ผมเป็นคนแข็งแรงนะครับผมถึงผมจะทำอุปกรณ์แต่ผมก็แข็งแรงนะครับอย่านะครับไปบ้านตรงข้ามเด้ โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บย่อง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 ไม่จำเป็นเราจะไม่ปะทะนะฮะ อ่าปึ๊บสวัสดีครับ ย่อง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 อ่าย่องให้เป็นนิสัยเฮ้ยบ้านนี้แม่ง มีคนลุมล้อมเยอะว่ะสงสัยจะบ้านดารา <laughs> เดี๋ยวกันนะเห็นไหมโอ้ยเดี๋ยวมันไปกันเต็มเลยอ่ะ เฮ้ยเอาเฮ้ยมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนละมันเปลี่ยนละ มันมาหาเราเหรอ โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่ไม่มาหาเราโอเคโอเค อ่ามันไปทางนู้นไปทางนู้น ดีมากไหนถังขยะมีอะไรถุงดำถุงดำนี่เราสามารถที่จะเอาบรรจุของได้นะแต่ว่าผมไม่เอาเว้ยผมจะกระเป๋า อ่าปุ๊บคือตอนไอ้ขวดเปล่าเอาเว้ยขวดเปล่าเอาเฮ้ยใจเย็นไอ้น้องใจเย็นไอ้น้อง เฮ้ย ไอ้น้องนายไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยกลับบ้านไปซะผลักแม่งเดะเอ้ยตบที่เบ้า ตบไปซิโอเค อ่าปึ๊บกางเกงในสีชมพูเลยนะ <laughs> ให้ตายเถอะโอเคเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน อ่าต้องระวังให้ดีนะครับผมบางบ้านมันจะมีสัญญาณการขโมยด้วยนะฮะแต่ว่า โจ๊ะโอ้โหเปิดง่ายเลย อ่าขอบุหรี่สักตัวเถอะนะบุหรี่สักตัวเฮ้ยที่พื้นนี่มันอะไรวะ เนี่ย มันคืออะไรอะ ไม่น่าจะมีอะไรเฮ้ยรู้สึกว่า หมู่บ้านแถบนี้มันจะมีอุปกรณ์เยอะกว่าพวกค้อนพวกอะไรเนี่ยฮะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยดีเหมาะสำหรับในการสร้างบ้านมากครับผมแผนที่นี้ ปึ๊บปากกาดำหนังสือ อ่ายังไม่เอายังไม่เอาครับผมยังไม่มีกระเป๋า เดี๋ยวตัวหนักนะฮะ นิตยสารนะครับผมอืมหนังสือสมุดบันทึกนิตยสารตอนนี้เรามีปะนิตยสารเรามีอยู่กี่เล่มวะเนี่ย อ่าเรามีหนังสือตูนที่บ้านเราก็มีนิตยสารอยู่นะ นิตยสารนี่เอาไว้อ่านแก้เครียดนะครับผมแล้วก็มีเสื้อทีวีนี่เปิดดูได้นะครับผมเวลาเครียดๆนะ เฮ้ยข้างบ้านมีซอมบี้ครับผม โอเคคนแถวนี้ไม่ดูดบุหรี่เลยเหรือไงวะเนี่ย ชิบหายเริ่มเครียด <laughs> เริ่มกังวลแล้วครับผมเอ้ยบุหรี่เอาบุหรี่ผมสักตัวได้ไหมอุ้ยอุ้ยเคใครนอนอยู่นะเดี๋ยวกันแป๊บนึง ศพศพโอเคศพคนตายแล้วครับผมโอเคมีปืนด้วยปิด ปิดหน้าต่างก่อนปุ๊บเฮ้ยถึงคุณจะตายแล้วแต่คุณก็มีคุณค่าอ่าเดี๋ยวก่อนมีอะไรบ้างวะกระสุนปืนเก็บมาเด้ เคทำไมกระสุนปืนเยอะจังวะ มึงเป็นใครเนี่ย โอ้ปืนพก เยอะมาก เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เฮ้ยมึงเป็นใครทำไมมีปืนเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวก่อนนะ กระสุนปืนเพียบ แต่ว่า หนักตัวครับผมเนี่ยปืนแม่ปืนยาวปืนสั้นปืนลูกซอง เฮ้ยยาวิตามินเอาครับผมแหนบอ่าแหนบนี่เอาไว้ใช้เวลาที่กระจกบาดตัวนะฮะเก็บไปจำเป็นเหมือนกัน อ่ะเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเก็บบ้านก่อนครับผมของพวกนี้ โอเค ไอ้นี่ <laughs> คุณยายคุณยายหัวงอกพกปืนเพียบเลยให้ตายเถอะดูดิ มีทุกประเภทเลยโหกระสุนก็มี อ่ะปุ๊บไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุณยายพอจะมีกระเป๋าให้ผมยืมสักใบไหมฮะ เฮ้ยอ่าตรงนี้เราคนแล้วนี่หว่าเฮ้ยลืมไปลืมไป หลังบ้านมีซอมบี้อยู่หนึ่งตัวนะฮะต้องระวังเอ้าผมหิวน้ำ เฮ้ยเดี๋ยวผมไปหาน้ำกินก่อนในครัวแล้วกันในครัวในครัว เอาดีครับ อ่าปิดหน้าต่างปิดหน้าต่างอ่าทำการปิดผ้าม่านก่อนใช่ไหม โอเคครับผมแล้วก็กดกินน้ำนะครับผม อ่ากดดื่มปุ๊บกดกินน้ำก่อนปุ๊บโอเค ดื่มให้ตัวเราแล้วก็เติมน้ำใส่ขวดเปล่าด้วยนะฮะปั๊บ นั่นแหละ โอเคปุ๊บเช็คก่อนครับผมเช็คครัวก่อนมีอะไรบ้าง อ่าปุ๊บช้อนส้อม ปุ๊บผมอยากได้บุหรี่ว่ะเฮ้ย มีแต่อาหารกระป๋องเนื้อกระป๋อง เอ้ยบุหรี่ไปไหนหมดเนี่ยบุหรี่ ชิบหายแล้วน้ำน้ำผลไม้ อ่ะกินก่อนกินก่อนอันนี้กินได้ครับผมอ่ะดื่มทั้งหมดปึ๊บกินเลยฮะอะไรที่กินได้ก็กินไปก่อนเพราะว่าเราหิวง่ายมากนะฮะ เฮ้ยผมคิดผิดคิดถูกวะเนี่ยเอาความหิวง่ายมาเข้าตัวเราเนี่ยเออ โอ้ตายห่าละ อ่าปุ๊บอ่านี่อะโวคาโดครับผมกินเลยกินแม่งทั้งหมดนะฮะเอาให้จุกตาย อ่าปึ๊บโอเคครับผมเดี๋ยวผมเอาของไปเก็บที่บ้านก่อนนะเฮ้ยอยากได้บุหรี่สักตัว เริ่มกังวลแล้วว่าเออมันจะมียาต้านเศร้าอยู่นะครับผมไม่แน่ใจนะครับผมว่ากินแล้วมันจะช่วยเกี่ยวกับความวิตกกังวลได้หรือเปล่านะเฮ้ยมันน่าจะช่วยได้มั้งอ่ะลองกินดูสักอันหนึ่ง อ่ายาต้านเศร้าครับผมเฮ้ยเป็นแพนิคแค่ปึ๊บ ช่วยมา เอ้ยไม่รู้ว่าช่วยหรือเปล่าวะแต่ว่าดูแล้วไม่กระดิกเลย <laughs> ไปดีกว่าครับผม อ่าปึ๊บเดี๋ยวกันผมเอาของไปเก็บบ้านกันนะฮะเฮ้ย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  เฮ้ยอย่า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 ครับไอ้น้องอย่านะครับนี่ดูพี่แต่งตัวก่อนพี่เป็นคนน่ากลัวนะ ผลักสิครับ ผลักผลักครับผมผลักสิครับมึงไม่ล้มสักทีมึง ไม่ล้มหมอไม่ล้ม ฟาดหัวแบะเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยไม่ขีด เก็บมาก่อนไม่ขีด ไม่ขีดสำคัญครับผมเอาไว้จุดบุหรี่ได้โอเคเดี๋ยวผมว่าผมจะเอาของไปเก็บที่บ้านก่อนนะครับผมเอ้ยโอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้หรือว่าอยากให้ผมเล่นต่อยังไงยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันแล้วก็ถ้าหากว่าชอบเกมนี้นะครับผมยังไงก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปคนละหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเฮ้ยแม่งมากันเต็มเลยเฮ้ยไปดีกว่า